ครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ว่าตามในทางเลขลาวพัฒนาพ่อรีเนาะนะครับ ก็พลาดน้องวันวันเนาะพ่อรีเนาะ
โอ้งึดอยู่เด้ว่ามันฮอด3งวดได้จั่งใด
อ๋อนะครับ ไปแก่ลำไม้เขาเรียกว่านะครับ ก็ลองเบิ่งต่อคือเก่านะครับผู้ใดมักกะลองเบิ่งนะครับ
ครับ
ถ้ามีเขามีรุดไปเรื่องปกติเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ คันลังเลอยู่ก็เบิ่งไว้ซะก่อนก็ได้งวดนี้
เออก็ได้ยินข่าวว่าพ่อรีมีเลขซุ่ม
มีเลขซุ่มอยู่แต่ยังบ่ทันได้กล้าปล่อยพัดดันไปเข้าเลขซุ่มหมุน3งวด4งวดแล้ว
คือนอนปล่อยแท้กักไว้เฮ็ดหยัง
ปล่อยวันนี้ละบังคับแล้ว
มันอั่นเฮ็ดจั่งใดล่ะมันของใหม่เนาะของใหม่ผู้ใดก็อยากลองหลายๆเทื่อซะก่อนจั่งค่อยนั่น
เอาเป็นว่าปล่อยให้เด้อพอลี่เด้อมื้ออื่นเด้อ
ครับครับเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวสิปล่อยมืออันเล่าออกเลขซุ่มเพิ่น
ครับ
แต่ว่าเลขอันนี้ก็สิลงไปก่อนเพราะว่าเราสันเฮ็ดแล้วว่า
แม่นครับแม่น
เลขซุ่มสันเฮ็ดเนาะถ้าเอามืออื่นแน่นอนมีตัว
ค่ะ
มื้ออื่นต้องเอาเลขซุ่มเพิ่นเนาะเพิ่นว่า
อันใดเลขลาวบ่
เลขลาวนั่นล่ะแต่เพิ่นซุ่มที่ว่าเรากับผมมาอยู่เราว่าเราเฮ็ดแยกไปต่างหากสองชุดเพิ่นว่ามันเข้าดีเพิ่นว่าจังซี่
เว้ากันอยู่แต่ว่าให้หมอรวยเบิ่งแต่ยามเจ้าของเฮ็ดไว้บ่ทันได้เห็นหมอรวยเห็นเบิ่งตอนว่า
บ่ทันดอก บ่ทันลง
ก่อนหวยออกซื่อๆ
ก็เลยบอกว่าห้วยเจ้าเฮ็ดก็มาข่อยเบิ่งก่อนว่าซั่นน่ะเลยโอ้เจ้าอย่ามาว่ามันเข้านี่บ่แม่นเด้อพ่อพี่ซั่นน่ะ
มันต้องมีหลักฐานติ
เอ้ยเฮาเห็นก่อนติ
กำลังซุ่มเลยบ่อยากให้เบิ่ง
วาดก็ว่าเขาอีกติว่า
แม่นเข้าอีก
เอานะครับก็ลองเบิ่งเนาะ
อือนี่
พอลี่เราก็มีเลขซุ่มเลขนั้นเราอยู่นะครับเดี๋ยวสิปล่อยงวดนี้ล่ะจริงๆเราก็ว่าสิต่ออีกอยู่
ตัดผมสิ
บ่มาเฮ็ดเลขง่ายนะครับพี่น้องเพิ่นว่าถามข้าวถามข้าวเนาะเอาตอนเลยพอลี่เฮานะครับ
ครับครับ
เอานะครับเลขซุ่มนี่คือพอลี่เห็นมาอยู่ประมาณ3งวด4งวดก็ได้ปรึกษากับหมอรวยอยู่
เป็นลูกๆนี่
<laughs> เอาเบรกเยอะนึงพี่น้องอ่ะต่อครับพี่น้อง คือว่าเลขซุ่มพอลี่เนี่ยก็เขียนมาอยู่เพิ่นก็บอกซุ่มมาเลยฟังอยู่ก็เคยบอกคลิปไปดอกว่าแต่ว่าเราว่าก็ลองมาจาก3-4งวด5งวดวันนี้มันเลยพลาดดูนะครับพลาดดูหลาย3งวดซ้อนแล้วก็เลยว่าไว้ถึงเวลาปล่อยแล้วพอลี่เลขซุ่มเนี่ยเอาไว้ดูหลายช่องเฮาสิเสียเด้เพราะว่ามันหลุดดู
ครับ มันเป็นนำอันเฮ็ดเลขซุ่มไว้นี่
มันหลุดดูหลายก็ FC มันสิถอยนะมันสิถอดใจนะแต่มีตัวดีก็ปล่อยโลดเอา3งวด4งวดก็ถือว่าลองเขาละตั้งคอยให้พี่น้องเลยลองเบิ่งนำเนาะ
ครับครับ
แต่ว่ามื้อนี้ทันได้นะครับเพราะว่ามื้อนี้พอลี่เพิ่น
ค่าเฮ็ดอันเลขแนวอื่นอยู่
เห็นอย่างอื่นอยู่เห็นลาวเห็นฮานอยอยู่
ครับ
อันนี้มันต้องแยกเฮ็ดต่างหากกันเนาะ
ครับครับ
เอามาเข้าเลขลาวเฮาเลยบัดนี้นะครับพอลี่เฮ็ดไว้เลขจับเองมีไปพอลี่
เลขจับเองก็มีแล้วครับ
มาโชว์เลยครับเอาบ่แม่นเดี๋ยวสับสนแล้วพอลี่หลายงานเลย <laughs>
จนจะมีหาการส่งซิกบอกกัน
นะครับ
อยู่นี่มีแต่เลขกอง
<laughs> เลขหลายสับสนแล้วพอลี่ตอนนี้ได้นะครับไม่ตัวอ่านไม่ตัวเลขล่างห้องมีตัวไหนเนี่ย
เลขลาวมี 436 436 0907
โอ้ยมัวแล้วมีตุ้ย
อ๋อก็แม่นเป็นหยัง
เป็นจังได๋
ส่วนใหม่ดู
436 907 เด่น3กับ9เบิ้ล0099เด้อค่ะ
เออ
นะครับก็
บ่ต้องไปเร็วก็ได้เพราะว่าเพิ่นฟังบ่เคยรู้
ในจอบ่ค่อยเห็น
ทางประธานน้ำฟังเสีย
เรื่อง ทั้งสองคนแล้วเด้เพิ่นว่า
ครับ
ฟ้าวอ่านฟ้าวแล้ว
ว่าแล้วได้เลย
บ่ FC ก็สิว่าฟ้าวอ่านฟ้าวแล้ว
เอานะครับก็ตามนี้เนาะ
ครับ
ก็รับแนวทางเลขชุดจับเวียงเมื่อกี้นะครับก็เบิ่งไปอย่าถือซ่าเด้อนะครับเป็นการคลายเครียดนะผู้เฒ่าโซกัน <laughs> ตาดีจ้ะคน
โอ้ยอันนี้บ่แม่นผู้เฒ่าเด้อออกนอกหมู่แล้วบัดนี้
เด้อ เอานะครับเดี๋ยววันนี้โชว์ชุด จับไห่เนาะวันนี้เนาะ
ครับ
อ่ะลาวพัฒนาเด้อนะครับ
เบิ่งชุดกับให้ครับของ วันที่25ครับ
ครับก็จะมี6ตัวเด้อนะครับ436 907นะครับเด่น3กับ9เด้อนะครับ เลขเบิ้ล0099นะครับจับให้3ตัว9 3 6 4 0 7 4 0 6นะครับนี่คือ3ตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
วันนี้เพิ่นจับตัดให้2คู่นะครับเป็นเลข94 67 36นะครับ70 40 90นะครับ43 37 69นะครับนี่คือเลขจับให้2ตัวนะครับ9คู่เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ชุด3ตัวก็มี3นะครับหรือพี่น้องอยากจับเองก็ตามนี้เด้อนะครับนี่ หรือรอเลขสุ่มกับมื้อถามเบิ่งอีกทีนึงเนาะ
ครับเบิ่งเลขจะเบิ่งเลขซุ่มเอาครับ
ครับเพราะว่า เพิ่นก็ว่ามันหลุด ดูหลายเพิ่นก็เลยซุ่มเฮ็ดอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่นว่ามันมีผลงานมาจักงวดแล้ววะ
ผลงาน4งวดซ้อนๆเลย
เขาอ่ะ
คือสุ่มไปโดน
แม่นครับ แต่ว่า
เฮ้ยซุ่มนี่ซุ่มเงียบเดียววะ
มันก็ มันเป็นของใหม่นะเลยคิดว่า
คันเลยบ่ทันกล้านั่น
มันบ่ทันได้พอใจในการ เฮาเบิ่งว่าต้องให้มันเห็นมันเข้าหลายอีหลี
ครับ
มันจั่งเป็นตาโชว์เด้
อ๋อคันแม่นเอามาโชว์แต่ที่แรก 4งวดนะ
บ่แม่น เข้าปั๊บๆส่ำนั้นหนึ่งเอามาโชว์แล้วพอโชว์ปุ๊บมันบ่เข้านี่มันก็
นั่นนะ
มันสร้างความมั่นใจเจ้าของบ่ได้
พอรีมันใจเดินไป
ครับต้องมีความมั่นใจเจ้าของก่อน
อันนี้เขาก็คงสิมันใจละนะเพราะมันใจก็สิคุ้มเอาก็หรอกเพราะว่า
ครับ
<laughs> พอยังมันขาดรุดรายงวดแล้วนะครับ FC เฮาสิ
3งวดบัดนี้แหม
เศร้ามันนำนะ
ค่ะ
บ่เคยผิดฮอด3เที่ยปานนี้นะ
บ่มันยังแท้ก็2เนาะอันนี้มัน
แม่น
นะครับนี่แหละตามต่อนะครับผู้ใดตามผู้ใดบ่ถอดใจง่ายก็สิมีใหม่ๆมาเรื่อยเนาะ บ่แม่นว่าสิหยุดแค่เลขซุ่มเด้บัดน่ะ
ครับครับ
ซุ่มบ่ดีอีกก็นำสูตรใหม่อีก
ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าพอลี่เราหัวคิดค้นหัวพัฒนาเนาะพอลี่เนาะ
คนมักคิดค้นครับถ้าเฮ็ดหยังต้องนำให้มันถึงนะ การเรียนก็ต้องเรียนให้มันจบจั่งซี้ล่ะ
จังฮานอยนี่เห็นว่าช่วงนึงก็บ่ดี ช่วงนี้เราก็เริ่มเฮ็ดอยู่แล้วนะครับเลข
ครับ
ชุดเจาะสามน้อยเนาะ
ชุดเจาะสามน้อย
ก็เริ่มเข้าดีเนาะ พ่อรีเนาะ เดือนนี้
ก็ถือว่ามาดีตลอดอยู่
ครับ นี่ล่ะ นี่คือความพยายามของเพิ่นนะครับ ก็จะคอยปรับปรุง ปรับปรุง ให้เริ่มตกเพิ่นก็สิหาสูตรใหม่มา เฮ็ดวิธีใหม่
ครับ
ห้างเฮาเนี่ยก็ เอ๊ะ โอ๊ย หลุดแล้วก็สิถิ่มปามาแม่นเด้
บ่แม่น
คือพ่อรีเราสิคิดค้นใหม่ๆ เรื่อยๆ มาแก้ไขตลอด
มันหลุดเพราะสาเหตุใด แล้วก็มันหลุดห่างแบบใด เฮาต้องไล่เวลามันใหม่จังซี้ เพราะว่ามันนั่นเป็นเลขถอดรหัส เฮาต้องถอดเวลามัน
ครับผม พัฒนาบ่หยุดยั้งเนาะ อย่าถอดใจง่ายเด้อครับ อ่ะ พ่อรีโชว์ชุดจับเองให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ชุดลาวเฮาเนาะ
ชุดจับเองครับ
นะครับ ก็สิมี 436 907 เด้อนะครับ เด่น 3 กับ 9 เบิ้ล 00 99 นะครับ ผลออกก็จะลงนี่เนาะ ผู้ใดจับเองได้ก็จับเด้อนะครับ แดงเส้นแดงนะครับ แดงลายนอน 46 97 4 ก็ได้เนาะพ่อรีเนาะ
ครับ
ก็สิมีจับตรงนั้นรวมแดงก็คือ 36 07 จังซี่นะครับ 43 90 สี่ลักษณะนี้นะครับ ให้มีตัววีก็คือ 4 40 06 จังซี่นะครับ ลายขวามก็คือ 9 3 7 จังซี่นะ
ครับ
ประมาณนี้วิธีจับเด้อนะครับ เอา บัดนี้พ่อรีมาโชว์ชุดจับให้นะครับ
ชุดจับให้ครับ
นะครับ ชุดจับให้ประมาณนี้เด้อนะครับ ก็สิมีสามตัว สองตัวจับให้เก้าคู่นะครับ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็บอกไว้ว่ามื้ออื่นจะมีเลข ก็เรียกเนี่ยก็เลขเสี่ยงบ่
เลขซุ่มครับ
เลขซุ่ม เลขซุ่มเนาะ นะครับ มื้ออื่นนี่ลงให้พร้อมเนาะ เลขซุ่มเนาะ มื้ออื่นรอรีเนาะ
ครับ
ก็สิลงเป็นครั้งแรกเด้อนะสำหรับมื้ออื่น พี่น้องเอฟซีผู้ใดสมัครชุดนี้ก็ซ้อมไว้ก่อนก็ได้เนาะพ่อรีเนาะ
ครับ ครับ
เบิ่งไว้นะครับ สิเข้าบ่นะครับ สามงวดแล้วหลุด งวดต่อไปก็อาจสิเข้าสามตัวก็เป็นไปได้เนาะ หรือจะเข้าเลขซุ่มเพิ่นก็ลองเบิ่งนำกัน หาเลขซุ่มมักก็จั่งซื้อนะครับ ก็ถือว่าผลงานดีอยู่ เลขซุ่มเพิ่นสามงวดสี่งวดซ้อนแล้ว เอานะครับ ตามต่อมื้ออื่นนะครับเด้อครับ โชคหมานๆ สุขสุขคน ขอบคุณพ่อรีหลายๆ เด้อนะครับ
ครับผม
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ